มีของดีของกินอะไรมากมายกินอย่างอื่นเถอะนะ
บอกว่าออเดอร์เพียบอยู่ <laughs> นี่มีมีของดีนี่ที่นี่เลยใช่ไหมคะจังหวัดนครปฐมนะคะกับ
เออนี่ไงนี่ไงนี่ไงเออเออเออของดี อืม
The Best of นครปฐมของดีเมืองเมืองนครปฐมนี่เลย จังหวัดนครปฐมโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครปฐมนะคะ ขอเชิญเที่ยวงาน The Best of นครปฐมที่สุดของดีเมืองนครปฐมนี่เลยค่ะ ก็มีนี่เลยเนาะส้มโอนครชัยศรีขาดไม่ได้นะคะเครื่องดื่มรังนกอืม
อ่า อืมเครื่องดื่มดังนกอ่ามีน้ำไวน์ลูกหม่อนน้ำเบอร์รี่ชาเครื่องดื่มสมุนไพรน้ำมะพร้าวเป็นมะพร้าวน้ำหอมสามพรานนะฮะวุ้นมะพร้าวขนมเปี๊ยะเค้กโบราณเบเกอรี่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ขนมปังสังขยาอะไรอีกอะกะละแมกล้วยหอมอบกรอบขนมจากถั่วธัญพืชในที่นี้เขาก็ดัง
ค่ะ ค่ะ
ผักอบกรอบเดี๋ยวนี้คนก็เทรนด์สุขภาพใช่ไหม
นะ ค่ะ
หรืออาจจะเป็นหมั่นโถนะฮะผลิตภัณฑ์แปรรูปจากหมูอ่าเช่นกุนเชียงหมูหยองโอ้ยสารพัดอืม
อุ้ย เออ เออที่นี่เขาดังนะนะคะช็อปกันสุดคุ้มอีกด้วยนะคะ ของใช้ของตกแต่งวิจิตรงามตาก็มีผลิตภัณฑ์มงคล ดอกไม้ประดิษฐ์ดิน เครื่องเบญจรงค์เครื่องเงินชุบทอง ผลิตภัณฑ์จักสานหรือสมุนไพรเครื่องสำอาง แล้วก็งานหัตถกรรมฝีมือประณีตเนี่ยมีอีกเพียบเลยค่ะ
อ่าฮะอ่าแล้วก็ยังมีการแสดงนะครับเป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมทวารวดีนะครับแล้วใครก็ตามที่ชอบช้อปปิ้งด้วยแล้วก็ร่วมสนุกด้วยนะครับไปประมูลสินค้ากันครับเริ่มต้นแค่หนึ่งบาทเท่านั้นเองส่วนพิธีเปิดงานนะครับก็มีวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะครับก็จะมีน้องจ๊ะจ๋าพิมรตาเนี่ยไปด้วยแล้วก็ในงานถ้าสมมุติว่าถ่ายภาพแล้วก็แชร์กันแล้วจากนั้นไปแชร์ต่อก็มีโอกาสลุ้นของรางวัลฟรีครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ่า ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ ย้ำนะคะวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้พลาดไม่ได้เลยกับงาน The Best of นครปฐมที่สุดของดีเมืองนครปฐมนะคะจัดที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งหน้าลิฟต์แก้ว ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีนะคะ จัดโดยจังหวัดนครปฐมและสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครปฐมนะคะ ก็ให้พี่น้องชาวอุดรได้ชื่นอกชื่นใจกันนี่เลย ไปช็อปกันเต็มที่ งานนี้นี่เจ๋งจริงๆ การันตีโดยธิดานครชัยศรี
<laughs> เฮ้ยของดีของจังหวัดไหนมันต้องไปให้คนอื่นได้ได้รู้กัน
โอ้ ใช่ใช่เออนะคะ ข้ามภาคกันไปเลยทีเดียวอืม
ถูกไหมใครจะไม่รู้ว่าวันดีคืนดีอาจจะมีของดีของที่อุดรกลับมาที่นครปฐมอีกก็ได้
ค่ะ ใช่นะคะ เราก็แบบเออร่วมช่วยช่วยกันช็อปนะ
นะ
ของดีแบบแชร์กันนะ
ใช่อ่ะสิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะครับแวะไปสำหรับ
ค่ะ
The Best of นครปฐมนะครับที่สุดของของดีเมืองนครปฐมครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะช่วงหน้าครับเรามีแขกรับเชิญครับเป็นคนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนได้ตะลึงงุนงันกันไป
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
กับการแสดงมายากลโดยใช้อุปกรณ์เพียงแค่ไม่กี่ชิ้น
โอ้โอ้
ไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้นะครับคลิปของเขาเนี่ยมียอดวิวของรายการโทรทัศน์ที่มีคนดูสูงที่สุดไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ อืมอืมนี่เลยนะคะโห